สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะครับ ไม่แก้ให้เลยอะ Socialcam นะครับ
โซเชียลครัม
ไม่แก
เฮ้ย้ผิดอะไรเนี่ย
<laughs> ก็ไม่ยอมแก้อะ
มาถึงตบ
ก็เมื่อวานเป็นวันอะไรนะ
ได้ ตุกจริงว่าเป็นวังตุกจริงใคร ใครได้แตะเอียก็มาแบ่งกันบ้างนะจ๊ะ
นะคน
จะเอาเฟอร์บี้
มีแต่ตีนพี่เอาไปก่อนไหมน้องอ๋อขอโทษ
อ้า ว ตีนพี่ วันนี้มาทำอะไรจ๊ะ
วันนี้เราส่งคนก็จะมา
เต้น
สิ
เราจะมาเต้นโกดไหลย้อน
จะเป็นกดไหลย้อนเอาไม่ใช่เหรอ
เหรอ ล้อเล่นล้อเล่น เราจะมา
เราจะมาร้องเพลงกำนันสตาร์เหรอ
ไปไกลแล้ว ร้องเพลงเหมือนเดิมนี่แหละจ้ะ
เราจะมาร้องเพลง หมื่นแสนล้านนาท
แสนล้านนาทีี ของใครนะ
เดี๋
เบลสุพล
ยวก็มีคนหาว่าพี่หื่นอีกอะชอบดมเงี้ยเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทุกคลิปเลย
อ่ะเฮ้ย หื่นจริงป่ะ เอาอย่าง
ตามใจน้องๆเนาะน้องทำเงี้ยอย่างเงี้ยดูดิ
พอ
อยากเห็นสองคนดำน้ำไหมครับดูคลิปนี้แล้วกัน
จำเนื้อไม่ได้ จะเป็นดาวดวงใดที่ปลายฟ้าจะเป็นรุ้งเส้นใดที่ทอดมาจะเป็นใครคนใดก็ไม่เข้าตาไม่สวยงามได้อย่างเธอ ใจชิด
ไง
เพียงใด
อ่ะใครร้องอ่ะ
ก็ได้
เกือบจะไม่ทนแต่ฉันก็ยังได้พบคนอย่าง
เธอ
เอ้ย
จะเป็นใครคนใดที่เหน็บหนาวเท่ากับสองเราอิงมาซบกัน
ให้เลยให้หมดเลย
จะเป็นใครจนมาจึงได้พ้นมา
รักฉันจึง ทน
อยู่บนโลก
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่เกินไป
เหนื่อยใจจนมันเกือบจะไม่ทน
ก็ยังได้หอมคนอย่างเธอ หมื่นแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธออยากมีคนทั้งโลกได้รู้
ดังความฝันที่เคยละเมอ
ดังความฝันที่เคยละเมอ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอ คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยอมให้เธอ
ทั้ง
ทั้งหัวใจ
หั วใจ โอ้โคตรมั่วเลยว่ะ <laughs> จำเนื้อก็ไม่ได้แม่ง ดำแบบ
เกือบจมอะนิดนึง
<laughs> วันที่14วันครบรอบ แล้วก็วันวาเลนไทน์ด้วยแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ใช่ ก็วันที่ 14จะมีคลิปเดี่ยวลงมาทั้งสองคนเลยเนาะ
เก่งติดเรียน ใช่ไหม ไม่อะ
อ้าว
ไม่อัดแล้ว <laughs> วันแล้วก็
unfollow ดีกว่า
วันเสาร์ วันมีแข่งร้องเพลงนะจ๊ะที่ชลบุรี
ใครจะไปเชียร์กับพี่เปล่าไปพร้อมกันเนี่ย ไปดูคนร้องเพลงผิด
ใครกันแน่ผิดคอยโย
ไปดูคนขาสั่น
ไปแล้ว
ไปไหน
กลับบ้านแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
<laughs> จะกลับบ้านแล้ว
ไม่เรียนแล้วกลับด้วย
ดีไป
บ๊ายบา
ไปนะบาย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 
ยครับโอ้
<laughs>